สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Atlantica นะคะ คลิปนี้จะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับ patch ใหม่ครบรอบ สอง ปีเซิร์ฟเวอร์ Oceanic นะคะ จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
Primero с огромным хером у меня проблема Ламбо или Феррари.
ในส่วนแรกนี่ก็จะมีไอเทมนะคะ ให้เพื่อนๆแลกจากกิจกรรมครั้งนี้เนาะ เป็นไอเทมครบรอบ สอง ปีนะ ซึ่งไอเทมก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเซตอลาดินนะ แล้วก็จะมีฉายาให้เพื่อนๆแลกด้วยนะ ห้า ฉายาเลยค่ะ มี buff ต่างๆให้เพื่อนๆแลกด้วย ไอเทมเหล่านี้จะ drop จาก dungeon กิจกรรมนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะต้อง warp มาที่ไอคอนทางด้านซ้ายมือ เลือก warp ไป ทั้งสองอันนี้เลยค่ะ ว่าจะ warp ไปอันไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยเนาะ จะมี dungeon ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ขวามือนะคะ ซึ่งตั๋วที่จะลงดันนี้เพื่อนๆจะได้จากการ login รายวัน โดย dungeon ทางด้านขวามือนะคะ จะมีโอกาสสุ่มปีกนี้เนาะ Wing Essence Fragment นะคะ และ dungeon ทางด้านซ้ายมือ ก็จะมีโอกาส drop หิน สาม สีนะ ซึ่งทั้ง สาม อย่างนี้เพื่อนๆสามารถนำมา combine ให้เป็นไอเทมชิ้นใหม่จะเป็นปีกนะคะ ซึ่งปีกและแต่ละสีก็จะใช้หินของแต่ละสีในการ combine เนาะ อย่างเช่น ปีกสีเขียวนะคะ ก็จะใช้หินสีเขียว สองพันห้าร้อย ก้อน ปีก สองพันห้าร้อย ชิ้น แล้วก็เหรียญ Oceanic Platinum นะคะ หนึ่ง เหรียญนะ เหรียญ Oceanic Platinum ได้จากการนำเหรียญ Oceanic Gold นะคะ ไปแลกเปลี่ยนที่นางฟ้าอยู่ที่ Marketplace ได้นะคะ เหรียญ Oceanic Platinum เพื่อนๆสามารถนำเหรียญ Oceanic Gold นะคะ มาแลกเปลี่ยนเป็น Oceanic Platinum ได้ โดยจะใช้ Oceanic Gold เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะ ส่วน Oceanic Gold นี้ก็ drop จาก monster ทั่วไป แล้วก็ login รายวันนะคะ ต่อมาจะมีการอัปเกรด Beast Trainer ใหม่นะ ซึ่งจะเปลี่ยนให้เขาจากคลาส C เป็นคลาส S นะคะ ส่วนการโจมตีของเขาก็จะเป็นการโจมตีสีเป้าหมายเนาะ และเพิ่มสกิลใหม่อีก สี่ สกิลนะคะ ซึ่งสกิลก็ drop อยู่ที่ dungeon ของ Beast เลยนะคะ ชั้นที่ หนึ่ง F สอง F แล้วก็ สาม F โดยการที่เราจะได้ตัว Beast เข้ามาในทีม เพื่อนๆจะต้องทำ quest โดยเพื่อนๆมาที่สมุด quest เนี่ยนะคะ แล้วเลือกมาที่ sub quest Recruit นะคะ เลื่อนมาข้างล่างจะเจอ quest Beast ให้ทำนะคะ อยู่ สาม ข้อ เมื่อทำจบ สาม ข้อเพื่อนๆก็จะได้ใบเรียก Beast Trainer ค่ะ ในส่วนของหินอัปเกรดนะคะ เพื่อนๆจะต้องหาไอเทมมา craft หินอัปเกรดนะคะ ซึ่งหินนี้สามารถ craft ได้ในหมวดคริสตัลนะคะ ส่วนไอเทมที่ใช้ craft ก็ drop อยู่ใน dungeon ของ Beast เช่นกันค่ะ แต่อยากจะแนะนำว่า ในช่วงนี้ถ้าเพื่อนอยากอัปเกรดใช้หินทองอัปเกรดจะดีกว่านะคะ เพราะถ้าเทียบกันกับการ craft แล้วราคาของหินทองจะราคาถูกกว่าจากการที่เรา craft อัปเกรดเองเนาะ ในส่วนของรายละเอียดของสกิลแล้วก็รายละเอียดลึกๆนี้ขอติดไว้เป็นคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าตัวหนึ่งเองยังทำบิดไม่เรียบร้อยนะคะในตอนนี้เดี๋ยวขอค้างไว้ก่อนเนาะ เพิ่มคอลเลคชันใหม่มาหลายคอลเลคชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Halloween Festival นะคะ แล้วก็ Oceanic Essence Wing นะคะ ปีกนี้ได้จากกิจกรรมนะ แล้วก็ Marine Glass นะคะ แล้วก็เซต Oceanic ครบรอบ สอง ปีนะคะ เพิ่มคอลเลคชันของชุด Beast Trainer นะคะ ชุดเหล่านี้เป็นชุดเฉพาะของ Beast Trainer เลยค่ะ และคอลเลคชันของ Dark Watcher ด้วยนะคะ มีเซตไอเทมมาเพิ่มมา สอง เซตนะ จะเป็นเซต Halloween แล้วก็เซต Dark Watcher เนาะ ไอเทมสองอย่างนี้ก็ได้จากการซื้อไอเทมมอลนะคะ เพิ่มคอลเลคชันเซตอาวุธสล็อต Almighty นะคะ โดยให้ผลของ buff Magic Damage ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพื่อนๆ เพิ่มกระดานล็อกอินรายเดือนเนาะ โดยทั้งหมดนั้นก็จะมีการแจกเซตครบรอบ สอง ปีในกระดานนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพิ่มเกรดในการอัปเกรดอาวุธสล็อตนะคะ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงจากการอัปเกรด normal มาเป็น rare เพิ่มให้เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก rare มาเป็น high เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก high มาเป็น luxury มาเป็นโอกาสติด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก luxury มาเป็น legend โอกาสสำเร็จ สิบเปอร์เซ็นต์ และ และจาก legend มาเป็น almighty นะคะ โอกาสสำเร็จ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จะเห็นได้ว่าแพทอัปเดตครั้งนี้ก็มีเรื่องให้เพื่อนๆทำเยอะมากเลยนะคะ และอีกหลายๆอย่างที่หนึ่งไม่ได้นำมาเล่าแล้วก็อธิบายทั้งหมดนะ เพราะว่ามันเป็นรายละเอียดลึกลับซับซ้อนเยอะมากๆ สำหรับวันนี้หนึ่งต้องขอตัวลาก่อนนะคะ พบกันในเกมเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย